รู้มาจดตัวเลขกันก่อนนะคะสำหรับเลขมงคลวันนี้เรารวบรวมมาจากคนในวงการบันเทิงแบบจุกๆไปเลยจ้ะเริ่มกันที่พี่สาวของบันเทิงไทยรัฐของเราพี่โอ่งสลักจิต
อืม
นี่เดินทางกลับบ้านที่จังหวัดกำแพงเพชรก็ไม่ลืมไม่พลาดที่จะไปหาพี่สาวแม่ผึ้งพุ่มพวงที่พิพิธภัณฑ์เรือนไทยหุ่นและอัฐิพุ่มพวงดวงจันทร์
โอ้โฮ
จำได้ไหมเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
ค่ะ
เนื่องในวันครบรอบการจากไปสามสิบสองปีของแม่ผึ้ง
อืม
หุ่นนี้เนี่ยนะหุ่นสีฟ้าเนี่ยบันเทิงไทยรัฐของเรามีโอกาสร่วมเปลี่ยนชุดด้วย
ค่ะ
ชุดสีฟ้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละค่ะยังสวยสดงดงามเหมือนเดิมนะพี่โอ่งบอกเลยนะคะว่าตั้งใจกลับมาบ้านแล้วก็ตั้งใจกลับมาหาพี่สาวที่หุ่นแห่งนี้แล้วก็ไม่ลืมค่ะมีตัวเลขมงคลติดไม้ติดมือมาฝากแฟนเพลงของแม่ผึ้งกันด้วยเพราะพี่โอ่งเนี่ยได้จุดธูปขอตัวเลขจากพี่สาวและเลขที่ได้ก็คือ
จ้ะ อืม
หนึ่ง สอง เก้า อ่า
นี่ไง หนึ่งสองเก้า
จดเอาไว้ก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะไปต่อนะคะจดเสร็จแล้วก็ไปกันต่อเลยกับลูกทุ่งสาวนุจรีศรีราชาพี่นุจรีเนี่ยเขาเดินทางไปกราบหลวงปู่ทวด
ค่ะ
และหลวงพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ที่สมาคมชาวปักใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์เขตทวีวัฒนากรุงเทพนี่แหละไปในครั้งนี้ก็เพื่อไปเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตเพราะว่าตอนนี้พี่นุจรีเนี่ยได้รับโอกาสร่วมงานกับทางสมาคมชาวปากใต้
อืม ค่ะ
ก็เลยอยากจะมาขอพรฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกหลานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนใต้เขานับถือกันขอพรเสร็จยังไงดีล่ะคะไม่พลาดขอโชคจากหลวงปู่ทวด
อืม
และหลวงพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ต่อด้วยการเสี่ยงเซียมซีและเลขที่เสี่ยงได้ก็คือ
มาขอดูหน่อยค่ะ
เก้า ห้าและหนึ่ง
เออ
สี่อะตัวเลขอาจจะเลือนลางแต่ว่าเราดูหน้างานแล้วว่าเลขมันชัดเจนอยู่
เออ
เก้า ห้า กับ หนึ่ง สี่ จดเอาไว้เป็นสถิติกันก่อนนะแล้วไปกันต่อกับครอบครัวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อืม
เมื่อวานนี้นะคะถือฤกษ์งามยามดีคุณพ่อคุณแม่ทำพิธีลงไม้มงคลฐานพระภูมิ
ค่ะ
บ้านหลังใหม่ที่สร้างจากน้ำพักน้ำแรงของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยแหละ
จ้ะ
บรรยากาศในพิธีก็มีครอบครัวญาติญาติรวมไปถึงหลวงลุงมาทำพิธีให้เพื่อความเป็นสิริมงคล
อืม
ซึ่งพ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับก็โอ้โหเข้ามาแสดงความยินดีกับครอบครัวของน้องกันเยอะเลยงานมงคลแบบนี้มีหรือจะพลาดเลขเด็ดและเรือนขวัญ
มาเลยค่ะ
ซึ่งเลขที่ได้เนี่ยเป็นเลขขันน้ำมนต์ในพิธีนะ
โอ้โฮ ส่องยากอยู่นะคุณ
ช่วยกันส่องหน่อยว่าเป็นเลขอะไร
ขอดูเลข อะ
สองเจ็ดหรือเปล่านะเอ๊ะ
เออ
หรือจะเจ็ดสองหรือเปล่านะอ่ายังไงก็งวดวันที่หนึ่งธันวาคมนี้ก็ขอให้ทุกคนปังปังปังเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยกันทั่วหน้าเลยนะจ๊ะ
ค่ะ เออ เลขในขันน้ำมนต์นี่ถ้าใครซื้อแล้วถูกลอตเตอรี่เนี่ย โอ้โฮ มาบอกกันบ้างนะ คุณเก่งมากเลย
เออ
แทบจะดูไม่ออกแล้ว
ต้องช่วยกันเพ่งช่วยกันเล็งหรือไม่งั้นก็ถ่ายรูปเอาไว้ก่อนอ่า
เออ ของแบบนี้ไงเขาถึงเรียกดวงใครดวงมันเอออ่ะ
ถูกต้องค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับดวงสุขภาพล้วนๆ คุณผู้ชมอัปเดตอาการของพี่สมรักคำสิงห์หน่อยละกัน
อืม
หลายคนตกอกตกใจนะคะ
ค่ะ
หามส่งเข้า ไอ ซี ยู เพราะว่าเส้นเลือดในสมองตีบ ล่าสุดพอจะยิ้มได้บ้างแล้วค่ะ แถมยังฝากเตือนแฟนๆด้วยเอออย่าประมาทเรื่องสุขภาพกันเด็ดขาดนะ
ค่ะ ค่ะ
ดูจากสีหน้าสีตาคุณผู้ชมค่ะตอนที่ลูกชายไปเยี่ยมก็พอจะเบาใจได้ได้บ้างนะแม้ว่ายังต้องดูอาการในห้อง ไอ ซี ยู หรือ
มันอันตรายไง
สามวัน
อืม
แต่พี่สมรักเนี่ยบอกโอ้ตอนนี้หายแล้วอย่าเรียกห้อง
ค่ะ
ไอ ซี ยู เลยให้เรียกห้อง I love you ดีกว่าเอ้ย
เฮ้ย
พี่สมรักค่ะฝากเลยนะฝากบอกจริงๆเรื่องสุขภาพห้ามประมาทเด็ดขาดค่ะขนาดตัวพี่สมรักเองนะเป็นนักกีฬาแท้ๆออกกำลังกายซ้อมมวยทุกวันแต่เพราะเป็นคนสูบบุหรี่จัดไงยิ่งช่วงเครียดๆนะยิ่งสูบโอ้โหแล้วไม่เคยตรวจสุขภาพเลยสุดท้ายต้องมานั่งล้มป่วยแบบนี้จ้า
ตรวจสุขภาพอาหารการกินไขมันหน่อย เราเครียดสูบบุหรี่เยอะ
อืม
เราสูบบุหรี่เยอะ
อืม
แล้วก็ อะไรวะ ไขมันอุดอุดตัน
อืม
จริงๆเราเอ้ยผมซ้อมมวยทุกวันออกกำลังกายทุกวัน จริงไม่เกี่ยวต้องตรวจร่าง ต้องต้องต้องตรวจสุขภาพประจำปี
ออกจากโรงพยาบาลนี่เป็นคนดีไหม
ดีอยู่แล้ว
<laughs> ออกออกโรงพยาบาลไปแล้วจะเป็นคนดีขึ้นไหมเออสุขภาพดีขึ้นแน่ๆแต่เป็นคนดีเออดีอยู่แล้วไม่ได้โม้แกบอกแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
เออ เออ อา
ลูกชายก็ช่างแซวเนาะกริ้ว
สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญละเลยไม่ได้นะคุณผู้ชมนะ
<laughs> ค่ะ
อะ ส่วน